นี่แหละต้องไปข้างหน้าเรา
คนโตมาเห็นได้ปะเนี่ย
ทำได้นะ
เป็นสนามไหนก็ได้ที่มันมี เรา มีลูกหลาน ไปออกมา เฮ้ยดูด้วยไหวไหม ไหวไหม
ไหวไหมลูก
มองลูกเลย
ไปที่ไหน
บอกกันด้วยบอกกันด้วย
ส่งเลยลูก
คนนั้น
นึกว่าเป๋าวิ่งมา
ทำอะไรมาเมื่อคืน เอาน้ำชีสนามแล้วมั้ง เฮ้ยทางนู้นทางนู้นยิงทางนู้น
หนูไปแล้ว
ลื่นจ่า
ไม่ได้หรอกมัน
เดี๋ยวบอกว่าใจซื้อเบียร์พี่
ไปเลยขึ้นไปเลย
ไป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 
ไปไป ไปหวด ไม่เข้า ลูกใครลูกใคร
อะไรอะพูด
ไปเอง โยนเทียน เทียนรับเทียน
เปิด เป็นตรง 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 เป็นตรง
นี่อีล่มเนี่ยออกไปได้ไหมเนี่ย
ไปไป นี่ไป เทียนเรียกอีกเทียน
เรียกบอลอย่าวางมานี่
ไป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 คนนึงลูกเข้าบอล
ไปเองเลย ผมขึ้นมาดิ ไปเทียนเทียนไปดิ ยิงเลยลูก
เป็นตรง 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 เป็นตรง
เอาเลยอิด
ไว้ทางกันหน่อยดิ
ไป
วีอาร์สปอร์ตเจอกับ
ไปยิง
สุรา
นั่นแหละ
เอ้า super save เหมือนกันครับเอาละครับ
หมอบอลหมอบอลหมอบอล
คนต่าง
เทียนดูเทียน
เวียสปอร์ต
ทางไอ้เทียน
สุราก็ super save นะครับ
เทียนถอยมาดิเทียน
แบงค์เร็วลูกยังไม่ออกแบงค์
ง่ายง่าย
ถือวอล
ผมจับบอลให้อยู่หน่อยดิแตะบอลให้ลงเอาพื้นลงพื้นให้ได้แตะบอลลงพื้นให้ได้
super save นะครับเวียสปอร์ต
โอ้ย
ลื่น ลื่น ไม่ได้
ต่างคนต่าง
ผมได้หน้าเบียดผม ผมไปเองไป ไปผมวิ่ง ผมฉีกมา
ดูครับเวียสปอร์ต
เอ๊ะ เบิ้ลเบิ้ล โดนฝนโดนฝน นั่งไปนั่งนั่งเรียนเข้าไปเรียน
เรียบร้อยครับเวียสปอร์ตได้ผ่านเข้ารอบต่อ
ไม่อายใครแล้ววันนี้สองลูกแล้วเนี่ย เสียงดังได้ลูกประจานบอล
หมดกันเบียร์หมดกัน
ดูสนามหนึ่งกันต่อครับ เบญจรงค์ยังนำอยู่2-0 สองก็ เวียสปอร์ตนะครับชนะจุดโทษสายสุรานะครับ ลุ้นกันได้ครับในสนามหนึ่ง ครับ การเด้งได้ง่าย
สาวนะครับ วีรวัฒน์ FC มาหรือยังครับ
ลืมรถฝนตกรถเหรอ
วีรวัฒน์ FC พบทัพคีรีนะครับ
ลำดับต่อไปนะครับลูกเจ้าตาก FC นะครับเจอกับเยาวชนบางกากนะครับสนาม
นอนจริงไอ้ลูกนั่นน่ะนอนจริง
บางกากมาแล้วก็ บอลเลยนะครับ
เสีย
สีเหลือง
ได้ลูกสองยิงสวยเลย แต่ต้องว่าต้องชมนะ
S S S นี่สวย โลังกาสู้ๆครับนี่ครับ หน้าของลังกานี่โอ้โหครับ คล่องแคล่วครับปราดเปรื่อง ได้ผลครับคือเพิ่งออกจากไข่มาครับนี่ครับ
พี่อยู่ม
แล้วทะเล ฮะ เลยปมหนึ่ง ลินไม่รู้จักพี่หรอก เรียกอะไรเรียกพี่
เออ
พี่เห็นเป็นน้องเฉย พี่เห็นซ้อมบอล
ขวบนะครับ ปั้น
เรามาซ้อมบอลด้วยกัน
แล้วแข่งน้ำไหนเนี่ยน้ำสอง
พ่อแล้วกลับไปอยู่ที่เดิมเลย
น้ำสองอ่ะ
<laughs>
วีรวัฒน์ FC สนาม3พร้อมยังครับ UTD
เพื่อนไม่ได้ทำอะไรเพื่อนวิ่งผ่านเฉยๆครับ ได้ฟรีคิกครับสำหรับ โพลังกา
คุยกับใคร
ครับ
การคอ
ออกไปไหน
เก็บไว้
พอเก็บไว้อย่ากดดันนะ
ดีแล้วดีแล้ว
พ่อนั่งเลยพ่อนั่งเลย
พ่อทำไมยูกิถึงได้มาอยู่ม.1วะ
แล้ว
ทำไมยูกิถึงได้มาอยู่ม.2วะ
เขาอยู่แค่นี้เกินมาปลา อยู่ห้องหนึ่ง
อยู่ห้องไหน
ตังมานี่ตังมานี่ตังมาตังมาก่อนเป็นก่อน
เขาบอกเขาอยากเจอกูเว้ย เยี่ยม ไป นั่งเจอเขาห้องหนึ่ง
วันที่เรียนพละ
เขาบอกเขาอยากเจอ
สู้สู้ สู้สู้
เขาบอกเขาอยากก่อนกูเจอ
หาย
ฮะ
ครบเลยอะ
สู้สู้
ครบต่างประเทศ
สู้สู้ สู้สู้ สู้สู้
ครบไม่ระยองก็จะไม่รออยู่แล้วแล้วครบรอบสต่างประเทศเลย
พอจะแตกเลย
วันนี้ไม่ได้ยินเสียงแม่อิดเลย แม่อิดไม่มา
ตังดาว ไอ้แดนนี่ไวเลยนะ
ยังได้อยู่ดันครับยังดันดันไปเอาดันไม่ได้ครับเตะ
ไปเลยเพิ่งลงไหนดันไป ได้ ดีแล้วดีทุกคนเลย ไปไป ไป เดี๋ยวให้มันจับบอลก่อน
เชื่อมในโทรทัศน์ได้ปะ โทรศัพท์ เชื่อมในโทรทัศน์ได้ปะแบบเปิดในโทรทัศน์
ได้
สู้สู้ สู้สู้ สู้สู้
อยากอยู่ก็ไม่บอกเนี่ยอยากเต้นก็ไม่บอก มันอยากเต้น
ไป
วันนี้นอนโรงแรมเที่ยวเหรอ
เอา ฝนตกอ่ะ กบไม่ออกอ่ะ
กูอยากได้ไฟดิสโก้อ่ะไปเปิดในห้อง
ฉันพูดจริง
ไม่โรงแรมก็รีสอร์ท
ให้มัน เลือกโลง ไม่รู้ยูสี่เข้า
กูไม่อยู่โรงแรมโรงแรมไม่เที่ยว
เขามีเบรกด้วย
ดู ยิ่ง
ไปเลย
ไป
กว่าไปกว่าไป
มันกัดกล่องมึงไง มันกัดกล่อง
สู้สู้ สู้สู้
อย่าเอาลงอยู่แขนมึงไงพี่
สู้สู้
กัดมึงเนี่ย
สู้สู้ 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 สู้สู้
มินก็เหมือนคิลเลอร์ เธอน่ารัก อยากได้อย่าง กาวตาตาช้างอ่ะ กูเล่นกาวตาช้างอ่ะ กำมือ หารอบ แฮตทริกเว้ย แฮตทริก
คุ้มยิ่งอ่ะ กินยาเขย่าขวดแล้วเนี่ย
อุ้ยตก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เจ็บปะ
วันนี้รองเท้าคู่ไหนมาเนี่ยแสดงเปลี่ยนรองเท้า
ไปนะครับ สนาม 5เข้าสนาม1นะครับ
ได้สอง
ลูกก็ต่อไปนะครับ
พิมพ์น้องพิมพ์น้องพิมพ์สู้ๆลูกสู้ๆ
ใช่
ขึ้นไปครับ
มันลื่นนะเด็กลงลำบากนะ
ไปกันไปครับนี้ จับไม่ได้ครับ
เดี๋ยวก็ถามพี่ หนูจะเล่นตรงไหน
ตีไข่แตก
ไปแล้ว
แม่บอกให้มันรับลูกละพันนะครับไปรับนะครับเอาครับเบอร์3โอ้โหตัวนี้คล่องเลยครับเนี่ยตัวเล็กเลยครับ
ตัวเล็กมันวิ่งเก่ง
เก่งนะ
นะวิ่งพลิ้วเดียว
แต่มันเสียเปรียบตัวมันเล็ก
เอามายืม
ยืมกลางให้ด้วย
อุ้ยโทษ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 
จะลง ซ้ายขวา
ใช้เครื่องนี้มันที่ไปยกดูอ่ะ เนี่ยนะ
สู้ดีครับตัวเล็ก
แม่ไปอาบอบนวดเอ้ยอาบนี่เลยนะอาบซักอบ
อบซักรีดไม่ใช่อาบอบนวด
อยู่ชุดนี้
ไป
ไปแล้วแชมป์ไปแล้วแชมป์
ลองทีมอ่ะเยี่ยมเอาเปิด
สนามครับกรรมการว่าอะไรสู้ต่ ผลยังไม่ออกครับ เตะขึ้นมาครับ
บีบวิ่งขึ้นสิลูก
บีมขึ้นบีม
ตัวได้อยู่ตัววุ่นวายอยู่หันทางขวาทางขวาทางขวายิงลูก ดีครับติดไข่ครับ
เตะไอพีมเตะเบาจังอะลูก
ยังไม่ไข่ครับโดนขึ้นมา
บีบแล้ว
บีมลาไป ตามช่วยตามช่วย
แย่งให้ได้แย่ง
แย่งเลยแย่งบอลเข้าบอลเข้านักเองเข้าเอง
เออ
โอ้โหครับหล่อครับนี่ครับ
บีมกระแทกเลย
เทพ
ใช้ขากระแทกไว้
ตัวโตของเขาอะลูก บีมวิ่งขึ้นนี่คอยพี่เลย
วิ่งขึ้นหน้าเลย นั่นแหละวิ่งหน้าเนี่ยวิ่ง
แชมป์ไปสนามลง
โอ้มี
แชมป์ตำแหน่งอยู่นี่แล้วลูก
แชมโกอยู่นี่นะแชมโกอ่ะ
สายสุรานะครับก็ บรรยากาศดีครับไม่ทุกคนแข่งขัน
บีมอย่าให้เขาประกบตัวลูกอยู่ต่างหาก
หน้า
เอาไปแล้วบีมเข้าเลยบีม บีมเข้าโอ้ยบีมไม่เข้าอ่ะ
บีมวิ่งไปสิ
บีมไม่เข้าบอลเลยวิ่งชนเลยดิ
เล่นดีแล้วครับแต่
บีมดูลูกตีเตะได้นะ
การประกันด้วยครับ
โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็สุขไปนะครับสำหรับสายสุราครับ
บีมขึ้นดิวิ่งขึ้นนะ เร็วไปเลยบีม เข้าเลย
มึงไม่ลงเตะกูเตะเองนะ
เอา
อย่าไปของเขา บีมคอยแยกตัวไปอยู่ต่างหากเลยอย่าให้เขาจับตัว
ค่ะ ไปแยกตัวอย่าไปให้เขาจับตัว บอลน่ะอยู่ห่างๆเลยอย่าให้จับตัว
คู่ต่อไปประชาชนเตรียมตัวด้วยนะครับ
ไปวิ่งไปทางโน้นดิลูก
สนาม 2 ยูแอนคิวพบคิชกูดสนาม 3นาลีแดง
ขึ้นเลยไปเร็ว บีมขึ้นดิ บีมไปดิ
ไปเลยไปเลยไปพีมแล้วแล้วแล้ว
ไปเร็ว
ทีเอนะครับ
บีม
บีม
คู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวด้วย
บีม ไปบีม
สนาม3 ยูแอนคิวพบคิชกูดสนาม3นาลีแดงพบคาซาเตทีเอครับ
โอ้โห บีม
ขี้เลง
บีมขึ้นเลย
บีมเตะให้แรงๆเตะไปเลย
ไปเลยบีมไปเร็ว
ไปเลย
บีม
โอ๊ย
อย่ามันยาวไปปะ
บีมฉีกตัวมาทางนี้ลูกขึ้นมาเลย
อ้าว
หมดเวลาการแข่งขันครับสำหรับสนาม1
แล้ว
เอาหลอกกันจริงๆอะไร
นะครับ
เขาเราที่บอกบีมส่งแรงนี้กลับบ้าน
ผลนักกีฬานะครับโอ้โหน้องๆโพลังกาก็สู้เต็มที่ครับ
ชนะแม่เขารอบ
ไม่เป็นไรครับ
อยากจะนอนค้าง
เอาใหม่ครับ หน้าแถวนะครับโอ้โหนี่เจ้าเบาหวิวไม่ได้ลง
โอ้ยเสียดายลูกเมื่อกี้ลูกทำได้แล้วแปรวิ่งไปก่อนเลย
โชว์ผลงานนะครับเบาหวิวครับ
ป๋อยังไม่ได้เซฟเลยวันนี้
ลงมือนักกีฬาครับสำหรับเบญจรงค์กับโพลังกายูไนเต็ดครับ แล้วลูกบอลก็ สนับสนุนน้องๆดูต่อไปครับสำหรับโพลังกานะครับไม่เป็นไรครับ ผลการแข่งขันเป็นเรื่องธรรมดาของกีฬานะครับ10 ขวบ 10 ขวบครับสำหรับนี่ครับ เยาวชนบางจากครับมาเลยครับ เจอกับลูกตา FC ครับ